สวัสดีค่ะพี่น้อง วันนี้มาจอบป่าอีกแล้วจ้า มาเบิ่งเด้อสิมีเห็ดบ่ มาจอบป่า <laughs> ไป สิพาไปจอบป่าอีกจ้า นำกันสิมีบ่จ้า เห็นเขาเจ้าเก็บมันก็มีอยู่ใดล่ะ บ่ฮู้ทางนี่สิมีบ่ นี่พี่น้อง ต้นอันนี้พี่น้อง เนี่ย เอาแทนน้ำยานางได้ เขาเอิ้นต้นอันเอ็นยืดอิหยังนั่นนะ ต้นหญ้าเอ็นยืดอิหยังบุ เนี่ย แทนน้ำยานางได้จ้ะ นี่ หอมหอมเด้ มันหอมเด้จ้ะ นี่ เอาไปแทนน้ำยานาง แกงใส่หน่อไม้ แกงใส่เห็ดได้จ้ะ แก้เส้นเอ็น ไปจ้า ไปลุ้นนำกันจ้า สิมีบ่ ฮอดแล้วจ้า ป่าเห็ด มาลุ้นนำกันนะจ้าเด้อว่าสิมีบ่ ปีกายนี่หลายหลายเด้อจ้า ป่านี่ หาต่อจ้ะ หาต่อ พี่น้อง หาต่อ อุ้ย นี่พี่น้อง อุตุอิติอยู่จ้า นี่จ้า อันหนึ่ง แล้วก็อันนี้อันหนึ่งจ้า นี่ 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 เห็นบ่ นี่ นี่ นี่จ้า นี่ นี่ งาม โอ้ สวย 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 ปิดฮูมันหน่อยก่อนจ้า ให้เชื้อมันอยู่ มันจะเกิดอีกปีหน้า มีอีกบ่ มีอีกบ่ อุ้ย นี่เกือบเหยียบหัวมันแหม เกือบเป็นเหยียบนี่ นี่ เกือบเหยียบจ้า ส่ำนี่แหละกำลังแซ่บจ้ะ แกงแซ่บๆ เด้ มีอีกบ่น้อ ค่อยๆ จ้ะ เดี๋ยวมันสิเหยียบหัวมัน มันกำลังเกิด อู้ นี่ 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 เกือบกาย จ้ะ งาม งาม พี่น้อง อันนี้พี่น้อง นี่ นี่ แข็ง แข็ง แข็งดีดีจ้ะ ขามัน ปิดฮูมันไว้ ปิดฮูมันไว้ โอ้ เลาะอีก เลาะอีก นี่ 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 ยายเห็นอีกแล้วจ้า ยายเห็นอีกแล้วจ้า นี่จ้า โอ้ อันนี้ก็แม่นจ้า นี่ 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 เห็นบ่ นี่ นี่จ้า ปิดไว้จ้า ใกล้โพดบ่พี่น้อง นี่ ปิด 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 เห็ดกำลังสิออกจ้าพี่น้อง นี่ เห็นบ่นี่ นี่ ส่ำนี่ละแกงแซ่บ นี่อันหนึ่งจ้า งามงาม กำลังแกงแซ่บจ้า มีอีกบ่ มีอีกบ่ อันนี้มันกำลังสิเกิดแหมจ้ะ เฮ็ดจั่งใดนี่ ฮึ บ่เอาดอก นี่ ให้มันเกิดซะ ให้คนอื่นมาเห็นก็ให้เพิ่นเอา นี่อันหนึ่งนี่ คันส่ำนี่เอาได้อยู่จ้ะ กำลังแซ่บ นี่ โอ้ เห็ดกำลังออกจ้ะ ส่ำนี่ โอ้ นี่ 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 เบิ่งแน่ นี่ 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 เกือบยายกายไปนี่ เห็นบ่ เห็นบ่ อันนี้หนอนกินจ้ะนี่ เห็นบ่ นี่ อันนี้เอาได้อยู่จ้ะนี่ นี่ อันนี้อิหยังเนาะ ตุลุนี่ แม่นเห็ดบ่ เบิ่งสิ ยายสิเขี่ยเบิ่ง แม่นอยู่จ้ะ แม่นอยู่ <laughs> แม่นอยู่จ้ะ เห็ด อุ้ย หม่องนี้มันจะออกหลายดอกอยู่เด้จ้ะ มันซุ่มแหม มันค่อย มันค่อย โอ้ย หัวหลุดเสียยะ อัน ยายเห็ดหัวหลุดจ้ะ นี่อันหนึ่งนี่ อันนี้ยายสิเอาไว้ดอก เอาไว้ให้ผู้อื่นเพิ่นมาเอา คันบ่ได้มา อาทิตย์หน้ามันก็สิเน่า อาทิตย์หน้ามันก็สิเฒ่าแล้วล่ะจ้ะ ให้คนอื่นเพิ่นมา เพื่อเพิ่นเห็นเนาะ น้อยโพด เสียดายมัน มีอีกบ่แถวนี้ ยายย่านย่างเหยียบหัวมันแหม มีอีกบ่ มีอีกบ่ มีอีกบ่จ้า พี่น้อง นี่จ้า อันหม่องที่ยายสิเก็บปีกายนี่ ดอกใหญ่ๆ นี่ ปีนี้มันออกอีกแล้วจ้ะ เห็นบ่ นี่ ดอกใหญ่ๆ จ้ะพี่น้อง นี่ นี่เห็นบ่นี่ แต่โตทากกินหัวมันแล้วจ้ะ <laughs> เห็นบ่ โอ้ บักใหญ่หนึ่ง หนอน ทั้งหนอนทั้งทากได้เด้อ อันนี้ก็ใหญ่นี่ อันนี้ทากกินน้อยๆ จ้ะ อันนี้เอาได้อยู่จ้ะ แต่มันคือสิมีหนอน ใช่ปะ เพราะว่าอันช่วงนี้มันบ่หนาวนะจ้ะ มันสิฮ้อน มันสิหนอนสิเจาะหลายข้างใน ยายสิเอาไปปาดเบิ่งเด้อจ้ะเด้อ นี่ โอ้ เห็นไหมนี่ เนี่ย นี่หลายดอกเติบเลยเด้นั่น เห็นบ่ อันนี้ตีนี่ <laughs> บ่ทันอันหนอนจ้ะ ตัวนี้ หาหม่องอีกก่อน ตอนนี้มันออก มันเคยออกหม่องนี้หลายๆ เห็นไหม ออกอีกบ่ หาเบิ่ง นี่พี่น้อง ยายเห็นอีกแล้วจ้ะ ดอกน้อยๆ ปะเตาะเอแตะ นี่เห็นบ่ ทากกินหัวมันอีกแล้วเนี่ย <laughs> เห็นบ่ ตะเอาะอยู่ ไปตัดขาอยู่บ้านจ้ะ เอาไปตัดขาอยู่บ้าน ปะ หาเบิ่งอีกเบิ่ง มีอีกบ่จ้า คันเห็นบอกยายหน่อยเด้อจ้าเด้อ แต่ยายเห็นแล้วเด้ นี่ งาม ดอกนี้งามจ้า เห็นบ่ เห็นบ่จ้า นี่ ยุงก็หลายๆ นี่จ้า เบิ่งแน่ อันนี้งามงาม ไปตัดขาอยู่บ้านจ้า ได้หลายเลยเด้นี่ เห็นบ่ โอ้ ยุงกัดหน้าผาก ไสล่ะ มีอีกบ่ แถวนี้ มีอีกบ่จ้า เบิ่งซอยยายนี่เด้อจ้าเด้อ ถ้าเห็นฮ้องบอกยายนี่เด้อจ้า ยายสิเก็บ ไสล่ะ มีอีกบ่ มีอีกบ่ มีอีกบ่แถวนี้ มีอีกบ่ โอ้ นั่นเด้พี่น้อง พี่น้องเห็นนำยายบ่จ้า นี่จ้า นี่จ้า ออตเลาะอยู่จ้า เห็นบ่ นี่เห็นอีกแล้วจ้า นี่ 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 งาม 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 นี่ เห็นบ่ โอ้ย กำลังดอกสวยๆ เลยจ้า ปิดฮูมันไว้ให้มันออกอีก ได้เกือบได้แกงแล้วตัวนี้ หาเลาะเบิ่งอีกจ้า หาเลาะเบิ่งอีก หาเลาะเบิ่งอีก อาทิตย์หน้านี่ ย่านขึ้นหลายอยู่ เพราะว่าฝนมันสิตก มื้ออื่นนี่ อาทิตย์หน้านี่ฝนสิตกอีก เลาะเบิ่งทางนี้เบิ่ง มีบ่ทางนี้ มีบ่จ้า ทางนี้จ้า คันเห็นเห็ดบอกยายนี่เด้อจ้าเด้อ อันนี้เห็ดเผิ้งอีหยังบุนี่จ้ะ เห็ดเผิ้งขาแดงบ่จ้ะพี่น้อง ครับ เห็ดเผิ้งขาลายบ่ เขาเจ้าเอิ้นเห็ดเผิ้งขาลายบ่ เห็ดเริ่มออกแล้วจ้า บัดนี้สิได้ย่างนำเห็ดเด้อบัดที่นี่เด้อ มื้อแลงก็สิคึดฮอดแต่ป่าเด้บัดที่นี่ เลาะเบิ่งอีกก่อนเนาะ เลาะเบิ่ง เลาะเบิ่งค่ะ เลาะเบิ่ง เลาะเบิ่ง คันเห็นบอกยายนี่เด้อ แนมเบิ่งซอยยายนี่เด้อจ้า เลาะเบิ่ง เลาะเบิ่ง เลาะเบิ่งค่ะ เดี๋ยวถ้าเห็นเห็ดยายสิให้เบิ่งเด้อจ้ะเด้อ ป่า เห็นบ่ เนี่ย